วันนี้กินเป็น ไก่ โอ้ย เป็ด
สวัสดีครับพี่น้องชาว This is only the shape. The scallop is something flat like this.
ให้พ่อใหญ่เพิ่นกินก่อนนะคะ เดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่เว้าเนาะบางเทื่อก็อายก็แพ้เสียงในหัวเจ้าของคือกันได้ กับคอมเมนต์ที่แบบลบๆแบบนี้นะ โดยที่แบบว่าบางเทื่อเอาเจ้าของมาตัดสินใจ อร่อยไหม ตัดสินใจอายแบบนี้นะ โดยที่แบบว่าบางเทื่อนี่แน่ว่าอายนะเป็นคนบ่ดีไปเลยแค่อายกลับประเทศไทยแบบนี้นะทุกคนอายแล้วงงงงบางเทื่อแบบว่า they say, "Oh yes, now the champignon is finished, that's why I go back to Thailand." How they can think like that? <laughs> And แบบนี้นะพี่น้องเห็นหมดแล้วบางเทื่ออายก็บ่อยากตอบได้แต่อายอยากให้ฮู้ว่าอายตอบไปนี่เรามีความรู้สึกบ่แบบนี้นะถ้าเรามีความรู้สึกอายก็มีความรู้สึกคือกันแบบนี้ คืออายบอกเนาะอีหยังนะโลกออนไลน์นี่แซ่บบ่มาชุม
Yeah.
โลกออนไลน์นี่มันสิเป็นดาบสองคมพี่น้องเอ้ยเออ มันจะเป็นดาบสองคมนะคะ มันเฮ็ดให้เฮาแบบมีที่ยืนก็จริง มีเงินมีทองก็จริง แต่เชื่อบ่หลายคนนี่อ้ายเบิ่งแล้ว จบชีวิตด้วยโลกออนไลน์นี่ก็หลาย เกิดจากการบูลลี่นี่ก็หลายมองเช่น I talk you can talk up the โลกออนไลน์จากการบูลลี่นั่นนี่ก็เยอะแยะเนาะ บางคนก็เซาเฮ็ดสื่อโซเชียลไปเลยก็มีย้อนว่าหยังย้อนว่า ความคิดลบๆแบบนี้นะ ซึ่งตัวอายเองนี่ ถ้ามองในทางกลับกันเด้อพี่น้อง เหมือนเมนล่าสุดทำไมพูดบ่อยจัง จะกลับไทยเหมือนอยากกลับมากเลย แล้วก็อย่ามาร้องไห้นะ เอาละเอาเรื่องไห้มาอีกแล้วไอเสียอธิบายเห็นภาพเนาะพี่น้องเนาะเพราะงั้นเราบอกว่าเราบ่ให้ไอออกมาตอบโต้ได้ เพราะว่าต่อความยาวสาวความยืดเนาะแต่ไอก็แพ้เสียงในหัวของเจ้าของที่แบบว่าไออยากเว้าอายอยากเว้าอะนะทุกคน เหมือนแบบบางเทื่อตัดสินใจก็คือ แค่แบบว่าไอกลับไทยนี่ไอเป็นคนบ่ดีทิ่มพ่อใหญ่ไปอย่างแบบนี้ โดยที่บ่ได้คิดว่าไอกลับมาดี เออ แบบนี้นะทุกคนไอกลับมาดี ทั้งๆที่สถานะสองคนเฮามันก็เลิกลากันไปนานแล้วแบบนี้ ไอกลับมาปีกว่าๆไอก็ดูแลเราแบบเต็มที่แบบนี้แม่นบ่พี่น้อง แต่มื้อนึงเราแบบพ่อใหญ่เราดีไซน์ให้ไอกลับประเทศไทย เพราะว่าหนึ่งอาการเราดีขึ้นสองเราสิไปหาหมู่หาพวกเราเราอยากท่องเที่ยวด้วยคนที่ฮู้จักอายนี่สิฮู้อยู่แล้วว่าอายกับพ่อใหญ่นี่บ่ได้เคยอยู่นำกันตลอดปีหนึ่งเต็มๆ6 เดือนพ่อใหญ่มีชีวิตของเรา6 เดือนอายสิมีชีวิตของอายแล้วก็กลับมาอยู่นำกันนะคะ ทุกคนมันสิเป็นแบบนั้นตลอดถ้าคนฮู้จักบ่ว่าแต่ไหนแต่ไรนะคะ ทุกคน เออ นั่นแหละ ลาวก็สิให้อายไปอยู่ ลาวก็สิไปทางตอนใต้ของฝรั่งเศสแหน่ อายก็สิเมือประเทศไทยแบบนี้นะ ซึ่งมันเป็นแบบนั้นมาแต่ไหนแต่ไร ตั้งแต่ใช้ชีวิตนำกัน บ่เคยอยู่นำกันเต็มปีจักเทื่อนะคะ บ่ว่าสิตอนทุกข์ตอนสุขตอนหยังแบบนี้เนาะ แล้วทีนี้มา อายสิกลับไทยแล้วเด้อ เอาละ จู่โจมแล้ว เธอมัน bad heart เธอมัน bad เธอ not good เธอ blah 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 แล้วแต่ว่าลาวสิเว้า โดยที่ลาวบ่ได้คิดว่าอายก็มีจิตใจนะ ลาวบ่ได้คิดว่าอายก็มีความรู้สึกเจ็บคือกัน อยากเม้นหยังก็เม้น กูบ่สนใจว่ามึงสิเจ็บหรือบ่ มึงสิเป็นหยังแล้วแต่มึง มันเป็นเรื่องของมึง แซ่บบ่ แล้วบัดนี้อายตอบกลับ เจ้ารู้สึกเสียใจบ่ เจ้าก็เสียใจแม่นบ่ อายก็เสียใจคือกัน ถึงอายสิเฮ็ดงานในโลกออนไลน์เนาะ อายขอแฮงๆแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ คลิปนี้อายก็สิปิดเม้นนะคะ พักนี้อายว่าอายคิดว่าอายสิปิดเม้นนะคะ ตัวใดที่อายเว้าเรื่องแบบนี้อายสิปิดเม้นดีกว่าเนาะ เพราะว่าอายคิดว่ามันบ่ดีกับตัวอายเอง ถ้าอายสิมาตอบโต้แบบนี้มันบ่ดีกับตัวอายเอง เพราะว่า 100 คน 100 ความคิด 1,000 คน 1,000 ความคิด อายก็เลยคิดว่าอายสิปิดคอมเมนต์ดีกว่า เพราะว่ามันบ่มีอิหยังดีกับอาย แต่ว่าอายคิดว่าในช่องของอาย อายก็สามารถที่สิตอบโต้ได้เนาะ เพราะว่าอายก็บ่ได้ไปตอบโต้อยู่ช่องคนอื่น เอาแบบนี้ซะเนาะ เธอมัน bad bad girl, you are bad, you are not good, you leave your husband alone, you ดะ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  เอาละ โอเค <laughs> พ่อใหญ่หัว เพราะว่าอายเว้าให้ลาวฟังแล้ว ลาวก็ไปอ่านคอมเมนต์พร้อมแหละพี่น้องเอ้ย ลาวเห็นหมดแหละคนเว้าจั่งใดใส่อายนะ ลาวยังบอกว่า ลาวยังให้อายหยุด ลาวบอกว่า ถ้าสมมุติมันเฮ็ดให้จิตใจเธอบ่ดีนะ เธอหยุดเฮ็ดจักเดือน 2 เดือนก่อน ถ้าจิตใจเธอดี เธอจั่งกลับมาเฮ็ด อิหยังประมาณนี้นะ แต่ว่าด้วยความที่อายบอกแล้วว่าอายเคยเฮ็ดพี่น้อง อายบ่เฮ็ด อายก็จักสิเฮ็ดหยังอยู่นี่เนาะ สิให้อายอยู่ซื่อๆก็บ่แม่นอาย อายก็เป็นคนมักเฮ็ดคงเฮ็ดคลิป อายก็จำเป็นต้องเฮ็ดแบบนี้อะนะ อายสิบอกเด้อ อายสิเว้าหยังให้ฟัง พ่อใหญ่ลาวดีขึ้นนะคะ 80 เกือบ 90% เกือบสิ 100% ลาวค่อนข้างที่สิดี แล้วทีนี้นะ บั้นท้ายชีวิตของคนเฮาอะ มันบ่จำเป็นต้องอยู่นำกันตลอด นี่คือสิ่งที่ลาวบอกกับอายนะคะ ลาวบอกว่า เออ ฉันดีขึ้น ฉันอยากไปเยี่ยมหมู่ฉันเด้อ ฉันจะไปเยี่ยมเพื่อนฉันนะ ฉันอาจสิไปเบิ่ง ไปอยู่กับลูกฉันนะ เออ อนาคตถ้าจั่งใดแบบนี้ ฉันอาจสิไปอยู่บ้านพักคนชราก็ได้แบบนี้นะ เออ เธอไปอยู่ประเทศไทยเถาะ อิหยังแบบนี้ แล้วพี่น้อง แล้วคนที่บอกกับอายว่า ถ้าเป็นฉันให้กลับยังไงฉันก็ไม่กลับ เอา บัดนี้อายสิว่าหยังให้ฟัง พวกอายนะอยู่ในแคมปิ้งเนาะ พวกอายนะอยู่ในแคมปิ้ง แล้วทีนี้ ในแคมปิ้งนี่มันสามารถที่จะทำสัญญา 9 เดือนนะคะ 9 เดือน 12 เดือนเต็มปีนะคะ อายอยู่ในแคมปิ้งถ้าพ่อใหญ่เราบ่ต่อสัญญานี่อายสามารถอยู่ได้บ่พี่น้องสิให้อายเช่าถ้าสมมุติว่า เช่าเป็นเฮือนแบบว่าบ่แม่นของเฮาน่ะอันนี้เฮือนนี่เป็นของพวกอายแม่นบ่พวกอายเช่าแค่ดินเอาเดือนละ300ยูโรแต่ถ้าสมมุติว่าอายเช่าเป็นเฮือนอีหลีน่ะ เดือนละ850ยูโรพี่น้องคิดว่าอายมีปัญญาเช่าบ่อายถามเพื่อหยังเพื่อที่จะอยากอยู่ใกล้ลาวแบบนี้เหรอพี่น้องก็ต้อง แนมหาแนมเบิ่งความเป็นจริงนะคะ ในเมื่อเขาบ่ได้เขาบ่แม่นว่าเขาบ่ต้องการเขาสามารถช่วยเหลือเจ้าของได้เขาอยากไปท่องเที่ยวเขาอยากไปหาลูกหาหลานเขาและอายคือบ่ไปหยังบ่ไปนำเขาสิว่าอีกแล้วเนาะ สาเหตุที่บ่ไปนำเพราะว่าเราบอกแล้วว่าเราอยากใช้ชีวิตของตัวเราเองในบั้นปลายชีวิตถ้าอนาคตกลับมาก็คือกลับมาแบบนี้นะทุกคน นั่นแหละ นั่นแหละแล้วที่นี่นะถ้าสมมติว่า เรามีเฮือนแม่นบ่ถึงเราบ่ให้อยู่ฉันก็อยากอยู่อะยังไงฉันก็อยากอยู่นะพี่น้องก็ถล่มแต่ใส่อายโดยบ่ได้ฟังเหตุผลว่า พ่อใหญ่เราต้องการแบบนี้เด้อแบบนี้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  นั่นแหละ เมื่อยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานโลกออนไลน์นี่เมื่อยอีหลีเมื่อยกับความคิดของคนที่เขาแบบว่า เขา judge เฮาแค่ว่า you are bad นะ you are not good นะส่ำนี้นะโดยบ่ได้คิดว่า เราก็มีเหตุผลของเขาเนาะฝรั่งก็มีเหตุผลของฝรั่งคนไทยก็มีเหตุผลของคนไทยแบบนี้แซ่บบ่ yummy อะ <laughs> and then แล้วบัดนี้ no no แล้วบัดนี้มาเว้าอายแบบนี้ นะคะถ้าสมมติว่าเราต่อสัญญานี่คือเราต่อสัญญา9เดือนอยู่แล้วเพราะว่าเราสิบ่ได้อยู่นี่เราบ่รู้ว่าเราสิกลับมาเมื่อใดหรืออาจสิบ่ได้กลับเราก็บ่ได้รู้นะคะ เพราะว่าอนาคตบ่แน่นอนเราถึงบอกกับอาย ถ้าพี่น้องคนที่เขาบอกว่าอยู่ไสตายมันก็คือตายเธอกลับมาก็บ่แม่นว่าฉันสิฟื้นบัดนี้ ก็คือเขาก็บอกแล้วว่าชีวิตของฉันมันโซตาย แบบนี้นะบ่แม่นแบบว่าคืออายนี่เราบอกว่าเราอยากไปสเปนอยากไปนั่นไปนี่แบบนี้ อายบอกว่าอย่าไปเด้อแบบนี้ โดยที่เขาตอบว่าคนมันสิตายอยู่ไสมันก็ตายแล้วคนที่มันท่องเที่ยวตลอดชีวิตคือพ่อใหญ่นี่สิให้เราอยู่ซื่อๆมันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องจ๋าเหตุผลเนาะเหตุและผลของแต่ละคนน่ะ มันบ่คือกันนะคะอายว่าสิบ่ออกมาตอบโต้แล้วเพราะว่าอายเจอตื่นเช้ามานี่อารมณ์สดใสสดชื่นนะมาเจอคอมเมนต์แบบนี้บางเทื่อบางมื้อเฮาก็ระงับได้อยู่ บางมื้อเฮาก็ระงับบ่ได้เพราะว่าบางเทื่อมันก็แฮงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆหั้นนะ ยังบ่จบแล้วบัดนี้ถ้าสมมุติเราต่อสัญญา9เดือนนี่เพราะว่า9เดือนนี่มันจะถูกกว่า full year อยู่แล้วนะ แล้วพี่น้องสิให้อายอยู่ไสอายถามดู สิให้อายไปสิงอยู่บ้านพักถ้าสมมุติเราไปอยู่บ้านพักคนชราแบบนี้ พี่น้องสิให้อายไปสิงอยู่บ้านพักคนชรานำลาวเหรอแล้วก็บางคนที่บอกว่าเธอต้องทำเอกสารให้แกไปอยู่บ้านพักคนชรานะพี่น้อง พ่อใหญ่นี่เราครบองค์ประกอบเกือบสิ32นะคะ อยู่ดีๆนะเราชีวิตเราเป็นแบบนี้นะอ้ายสิเฮ็ดเอกสารส่งไปเหรอ เราบ่แม่นลูกอ้ายเด้ถ้าลูกในเด็กน้อยบ่ไร้เดียงสานี่เฮาโอเคเฮาไปฝากสถาน นั่นนี่ได้แม่นบ่พี่น้อง อันนี้พ่อใหญ่ให้อ้ายไปเฮ็ดเอกสาร มันแม่นบ่พี่น้องก็ลองคิดความเป็นจริง เราเฮ็ดเองอิหยังได้หมดอ้ายบ่มีสิทธิ์กับเรา100% Is visible? Okay, now okay, <laughs> have question.
Yeah.
You want me to go to Thailand?
Sure, because you have something to do there. You have the work, you have to build your future. For me, the future is behind. For you, it's in front.
Okay. Why you want me to go to Thailand?
Because, first of all, that country is not good anymore for staying. I lived many years in Korea and Japan and Thailand, and I see more and more that Europe and France is the most country to live in.
Okay.
So I don't want you to continue living there. It's useless. We just have to see how it is now, and
You now you feel better, no?
I feel much better.
Yeah.
Yeah.
Where you will go after if I go to Thailand?
If you go to Thailand, I go to see the family. I will go maybe to live in another place. I have not decided yet where I want to live, because here, this <coughs> in that camping was only in the beginning when we purchased that mobile home. It was 2019. First of all, to live in your country where it is easier, you know.
That means you are happy I am live in Thailand more than here, right?
Yes, I am much more happier. I am happier.
I am bad girl.
No, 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 no. I understand you 100%. This is why I tell you to go back.
Because now you are better.
Because first of all, I feel better.
I come back, you not even believe, no?
Yeah. But you helped me a lot. We went to Sweden this year. It was not you who decided.
You decide.
I decided.
Because they say I decide even you are sick, I decide to take you to Sweden. You tell it's you or me I want to go.
Yeah. No, no, no. I want to go, yes.
It's you, no? Yes.
I was very happy to go back to Ludvika, to go to forest, even if I couldn't go inside the forest because it was dangerous for me.
Yeah. Because you like Sweden.
But I like Sweden so much.
Never stay together full year.
But it's not possible because we have too much difference in age.
Okay. Yes. Yes.
For the time being, you know what's happened. I was doing this boat and suddenly I am sick. So I sold back the boat and I had no special project.
So now I have to find a new project.
To do it.
But first of all, I had to recover to be in good shape.
But now it's almost 100% he is good.
Yeah, Even if I am.
Yes. And please don't judge me. Every day they comment. That's why I say it's better for you to come to talk because I am on the YouTube. The people, they judge me. I leave you alone because I am bad, even you are sick or whatever. They don't know we are decide like that. You are decide me to go back to Thailand.
Yes, and I have my full head. I am not. I have no problem.
Yes, he can help him.
It's just My balance, which is not too good. But beside that, I can do the
Like a normal people doing.
shopping, I can do the washing. I can do everything.
Like the people, normal people doing.
Yes, of my age,
Yes.
even more.
In the beginning, I say maybe I don't need you to come to speak, but when I see every day, every day, if I say like, oh, I will go to Thailand soon, I will go to Thailand. Even I say okay, but he happy, I go back to Thailand
Yeah, because
to do something in
the fact that the rules are too complicated now. And then next year, if we can go again to Sweden, we try to go again to Sweden.
Yes, because we don't know the future, but now we decide like that.
We don't know. Yeah.
So you just the reason of you and me. I hope everyone will understand. Okay, bye bye. ขอบคุณค่ะ <laughs>